เคยช่องหนุ่มเมืองชล ชาแนล นะ นี่เรากลับมาอยู่ที่ร้านเปิ้ลยำแซ่บเวอร์ตลาดโต้รุ่งหน้าศาลชลบุรีนะ เดี๋ยวเข้าไปดูเจ๊เปิ้ลยำ มันๆในร้านกันเลยนะครับ เดี๋ยวพามาดูเมนูทางร้านก่อนนะครับ นะเมนูทางร้านนะครับ มาดูวัตถุดิบทางร้านกันนะครับ
ยำปลาหมึกหมูสับได้แล้วค่ะ
เนื้อขาไก่นะครับ
แปดสิบค่ะ แม่ทอนน้องยี่สิบค่ะ
เบคอนก็มีนะ อันนี้เป็นไข่หมึกนะครับไข่หมึกนึ่งสุกแล้วนะ แซลมอนเนื้อฉ่ำๆเลยนะครับ
มาม่าหนึ่งนะคะ แยกน้ำยำไหมคะ แยกน้ำยำไหมหรือยำเลย
นี่ไข่ปลาเลเซียวนะครับ นี่ไข่ปูนะ นี่ไข่แดงไข่แดง
มาม่าไม่ผักใช่ไหมแม่
นี่ปลานะ เดี๋ยวทักทายเจ๊เปิ้ลก่อนนะครับเจ๊เปิ้ลสวัสดีครับ
ค่ะพี่สวัสดีค่ะ
น้องเบสสวัสดีจ้า
ค่ะ
แล้วพอพอดูว่า เอ้าร้านนี้เขามีส้มตำ
มาม่าทะเลไม่ผักค่ะ
จ้าจ้า
นะเดี๋ยวมาดูยำกันต่อนะครับ ต่อไปเป็นยำอะไรครับเจ๊เปิ้ล
ยำปลาหมึกค่ะยำปลาหมึกน้ำปลาร้าค่ะ
ยำ
มาม่าทะเลไหมคะ
ยำปลาหมึกน้ำปลาร้านะ
ใช่
เมนูนี้เท่าไหร่ครับเจ๊ปลาหมึกน้ำปลาร้า
แปดสิบบาทค่ะ
แปดสิบบาทนะครับ นะปลาหมึกน้ำปลาร้านะ ก็จะใส่ไหลบัวให้อย่างนี้เลยนะครับ
น้องเพชรขอหอมแดง
นี่นะปลาหมึกน้ำปลาร้านะ แปดสิบบาทนะไม่แพงนะ ได้ปลาหมึกกันจุกๆเลยนะ
จ้ะ
สองอย่างใช่ไหมแม่
ใช่ใช่สองอย่าง
อันนี้หมูยอ
หมูยอไข่แดงค่ะ
จำ หมูยอไข่แดงนะ เมนูนี้แปดสิบบาทนะครับ หมูยอเราก็จะไปลวกให้ก่อนนะครับ อันนี้ไม่ปลาร้าใช่ไหมครับ
ค่ะอันนี้ไม่ปลาร้านะคะ
นี่นะหมูยอไข่แดงไม่ปลาร้านะ แปดสิบบาทนะครับ ตอนนี้ที่ร้านยำสองคนนะครับจะเร็วนะครับไม่ได้รอนานนะ มาแล้วเมนูยอดฮิตยำมาม่านะ หกสิบบาทนะครับ
ยำหมึกแปดสิบ
ใช่ใช่
แปดสิบร้อยหกสิบ
จ้า
เนี่ยของพี่คนเนี้ยเขาสั่งมาม่าทะเลเนี่ยจำได้
มีค่ะพี่ ใช่ป่ะ
พี่มาม่าไม่ผักใช่ไหม
อ่ะได้ละ
ได้แล้วค่ะ
ไปแล้วนะครับน้องเบสจะใส่ถุงนะ
นี่มาม่าเลไม่ผักได้แล้วแม่ทอนสี่สิบ ขอบคุณนะคะ
ผมปากเปล่านะ
ได้ได้จ้า ของพี่มียำปลาหมึกใส่ปลาร้าแล้วก็หมูยอไข่แดงค่ะร้อยหกสิบค่ะ
โทษเอาอะไรบ้างคะ
ได้ทอนสี่สิบ
นี่คืออะไร
เบคอน
ตอนนี้ที่ร้านบินเยอะแต่ยำกันแป๊บเดียวนะครับยำไม่นานนะ นี่เป็นเครื่องมาม่านะครับ
คุณแลมีไหมครับ
คุณแลไม่มีค่ะ
ไม่มี
จ้ะ น้องเบสจะขึ้นยำนะ
ค่ะ
นะยำมาม่านะ ยำมาม่าหกสิบบาทนะเดี๋ยวนี่นะกุ้งตัวใหญ่ๆเลยนะครับ ส่วนเจเปิ้ลลงไปตำส้มตำแล้วนะ
จ้า
ผมใส่มะม่วงนาวรสกลาง
ค่ะ
เดี๋ยวปล่อยน้องเบสยำต่อไปดูเจเปิ้ลตำส้มตำนะ
เป็นหน้าร้านก่อนได้เลยนะ
นี่นะพาทะลุครกเลยนะครับอันนี้ตำอะไรเจเปิ้ล
อันนี้ตำปูปลาร้าค่ะ
มาม่า
ตำปูปลาร้านะ พาทะลุครกเลยนะ ปูปลาร้าหกสิบบาทนะครับ รับประกันความแซ่บทั้งตำทั้งยำนะ ร้านเปิ้ลยำแซ่บเวอร์ตลาดโต้รุ่งหน้าศาลชลบุรีนะครับ ผ่านไปผ่านมาลองแวะมาอุดหนุนกันได้นะครับ ลองมาลิ้ม ลิ้มลองความแซ่บของที่ร้านดูนะครับ
ค่ะแยกน้ำยำหรือยำไปเลยคะ ค่ะปูม้ากับรวมมิตรนะคะ
นี่จะเป็นน้ำปลาร้า เคี่ยวเองของสูตรของทางร้านนะครับ หอมนัวนะใครมาลองก็ติดใจนะน้ำปลาร้าทางร้าน ตามด้วยน้ำปลาทิพรสนะครับขาดไม่ได้เลยนะ ใช้มาแล้วไม่ต่ำกว่ายี่สิบปีนะครับน้ำปลาทิพรส ที่ร้านจะใช้ยี่ห้อเดียวเลยนะครับ เน้นย้ำมะนาวสดแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ที่ร้านจะไม่มีมะนาวขวดนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะ แต่ไปดูน้องเบสยำต่อนะครับ น้องเบสลวกของนี่เลยครับ
ไม่ไวนะคะ
อันนี้เป็นยำไวๆนะหกสิบบาทนะนี่นะ รับประกันความแซ่บทั้งตำทั้งยำนะ
ของพี่เขาจะ
ฮะ ของใคร ต่อยำคอหมูย่างไม่เผ็ด อันนี้
ของใครของคนละ
ไม่รู้ของใครหรอกของเขาอันล่างนี่ของครูนั้นน่ะ
คอหมูย่างไม่เผ็ดอ๋อนี่ของพี่เขา
มาดูยำคอหมูย่างนะนี่นะ
ไวๆไปแล้วใช่ไหม
ใช่
ขาดคอหมูย่าง
เนื้อเด้งๆเลยนะ
ใช่ อันเนี้ยของพี่ด้านข้างอันนี้นะ
อ่ะ
แล้วก็เสร็จเดี๋ยวมีปูม้าหนึ่งยำรวมหนึ่งของน้องหน้าร้าน
นะคอหมูย่างยำคอหมูย่างนะ เนื้อเด้งๆเลยนะครับ
ได้ ได้โอ้
ไปแล้วหกสิบบาทนะครับ นี่ถ่ายกันแบบเทปเดียวจบเลยนะไม่ต้องตัดต่อเลยนะครับ มาไปไล่ยำคอหมูย่างวันนี้ลมแรงมากนะครับ
หกสิบหกสิบร้อยยี่นั่นแหละของเขา
คอหมูเบคอน
ต่อด้วยยำเลยครับเจ๊
อ่าอันนี้ยำเบคอนหมูยอคอหมูย่างค่ะ
เมนูนี้เท่าไหร่ครับ
เมนูนี้แปดสิบบาทค่ะ
แปดสิบบาทมีอะไรบ้างครับ
ก็จะมีเบคอนนะคะแล้วก็มีหมูยอมีคอหมูค่ะ
เบคอนหมูยอคอหมู แปดสิบบาทนี้เป็นไง
เบรกว่าของ
ตะไคร้ซอยแม่มีตะไคร้ไหม
ตะไคร้มีจะใส่ด้วยใช่ไหม
มีเอาไหม
นะให้กันแบบนี้เลยนะ นี่นะ เบคอนหมูยอคอหมูนะแปดสิบบาทนะครับ
มีค่ะจดเลยค่ะ
เมนูหน้าร้านได้เลยนะ
แม่ถุงใส่ยำไม่มี
มีใช่ไหม
นะเบคอนหมูยอคอหมูนะ
อันนี้แปดสิบ
แปดสิบบาทนะ
ส้มตำได้แล้วค่ะ
น้องเด็กส้มตำให้ลูกค้า
หนูมองก่อนไง มองหน้าลูกค้าก่อนขอบคุณค่ะ
เข้ามาจดแล้วก็จะปักที่หลักเลยนะครับจดดูเมนูหน้าร้านแบบนี้เลยนะ ก็จะปักที่หลักเลยนะครับ
ต่อเลย
ต่อด้วยยำปูม้าหนึ่งแล้วก็ยำรวมหนึ่ง
มาดูยำปูม้านะ
อะไรอ่ะ
อ๋อเดี๋ยวหนูแยกไปให้
เดี๋ยวเดี๋ยวใส่มะม่วงต่างหาก
ค่ะไม่เป็นไร
นี่ยำปูม้าแปดสิบบาทนะครับ
พอไหมอ่ะ ค่ะไม่เป็นไร
ปูสดๆเลย
ปูใสๆเนื้อเด้งๆเลยนะ รับประกันความสดเลยนะ มามาจดที่ร้านแล้วก็ปักที่หลักนะครับ
ที่ร้านที่จะเป็นปูเป็นนะคะแล้วมาน็อกน้ำแข็งเอาค่ะ
ที่ร้านเราจะ
จ้า
รบกวนลูกค้าจดได้เลยนะคะแป๊บเดียวนะคะ
น็อกปูแบบเป็นๆนะ
ค่ะแล้วเราก็จะมาน็อกน้ำแข็ง
ไม่นานค่ะ
มาน็อกน้ำแข็งนะรับปูเป็นๆมาเลยนะครับ
คนถ่ายคลิปนี่ถ่ายจังเลยค่ะ
ครับไปติดตามหรือยังครับ
เรียบร้อยค่ะ
ขอบคุณครับ
เป็ดอันนี้เผ็ดกลางใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะแม่
นี่ยำปูม้านะ แปดสิบบาทนะปูสดๆเลยนะ ให้กันสามตัวจุกๆเลยนะครับ
ไหนอะแม่ถุง
ใส่มะม่วง ใส่มะม่วงใส่
เดี๋ยวมาดูอีกสักหนึ่งเมนูนะครับ
ได้ค่ะ
อ่า อันข้างล่างเขียนจะเขียนชื่อไว้ก็ได้ค่ะ
ที่วันนี้ต้มแซ่บไม่มีนะ
เดี๋ยวเรามาดูเมนูนี้เมนูสุดท้ายนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องหนุ่มเมืองชล Channel ด้วยนะครับ
จ้า
คอยสรรหาร้านอาหารอร่อยอร่อยร้านยำแซ่บๆมาให้ดูนะครับ
ของลูกค้ายำไปเลยหรือแยกน้ำคะ แยกน้ำนะคะ
ดูยำรวมมิตรหกสิบบาทนะ
ต้มยำทะเลนี่น้ำข้นน้ำใสคะ
ผ่านไปผ่านมาแวะมาอุดหนุนได้นะครับร้านเปิ้ลยำแซ่บเวอร์ตลาดโต้รุ่งหน้าศาลชลบุรีนะครับ
น้ำข้นนะคะ ได้ค่ะได้
ได้จ้ะ
คลิปโดนใจฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจช่องน้องใหม่นะ นะใส่อัดปูอัดเข้าไป
เบคอนเผ็ด
ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะครับ วันนี้ขอบคุณน้องเบสมากนะครับน้องเบสขอบคุณครับ เจเปิ้ลสวัสดีครับ